สวัสดีค่ะ วันนี้ไปมามาเที่ยวงานวัดที่ลำปลายมาศ ก็เลยพามาดูหมอลำตามระเบียบนะคะ ติดตามตามระเบียบเนาะ <chuckles> ก็ก็เลยถ่ายบรรยากาศมา ก็กำลังจะกลับค่ะกำลังจะกลับแล้วตีสองแล้ววันนี้ ดึกดึกค่ะ ก็มานั่งฟังลำเนาะไม่เคยอยู่ดึก มันมันไกลนะ ก็ลำอยู่ลำปลายมาศ ไม่เคยมาวันนี้มาลำปลายมาศค่ะ มาดูระเบียบอยู่ที่ลำปลายมาศนะคะ เป็นงานงานวัดเนาะ ฉลองอะไรก็ไม่รู้ก็คงคง อะไรบางอย่าง แต่ว่าก็ไม่รู้ ก็ก็จะกลับแล้วค่ะ ร้านค้าร้านขายก็ก็จะเก็บแล้ว ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศจะกลับแล้วนะคะตีสอง ทางออกค่ะทางออก คือมีมีงานวัดไม่ ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศ วัดนี้ค่ะ วัดนี้ งานเทศกาลประจำปีบุญเดือนสามวัดแจ้ง อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไอ้นี่มานี่ไม่รู้ว่า เอ่อ อะไรเนาะ ว่าเป็นงานอะไร นี่ค่ะ ดูตามนี้เนาะ ก็พาดูบรรยากาศตอน ดึกๆ <chuckles> อยู่ลำปลายมาศ นะคะ ไม่เคยมาต่างต่างอำเภอ ก็บรรยากาศที่จะออกไปดูตามนี้อยู่อยู่ในวัดนะคะ ตอนนี้อยู่ในวัด วันนี้รู้สึกว่าจะใหญ่นะ ดูบรรยากาศรอบๆได้ไง ดูตามนี้ วัดแจ้งตลาดโพ วัดแจ้งตลาดโพเนาะ ไปจะเดินออกไปข้างนอกแล้วค่ะ จะกลับ ไปหารถ บรรยากาศตีสองกว่า วันนี้มาคุ้มเลย มาคุ้มเลย มาคุ้มเลยค่ะ อ่ะ นู่นคนมาด้วยไปไกลแล้ว รถจอดอยู่ไกลมาก ก็เลย เออ ได้ ได้ ได้โอกาสก็ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศเนาะ ตีสองกว่านะคะ ตีสอง ท่านผู้ชม อันนี้ทางออกมาแล้ว ออกงานต้องเดินขึ้นรถ โอ้โฮ ไกลมาก ที่จอดรถมันไม่มีอะ <chuckles> ไม่เคย ไม่เคยเลย จะอยู่ มาต่างเนาะ มาต่างอำเภอ อยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยวดู แต่มีคนพามานะ <chuckles> ไม่กล้ามาคนเดียวเด้อ ขนาดมายังหลงทางเลยอะ เฮ้ย Siri ก็ไม่บอก Siri เงียบ เกิดอาการหิวเกิดขึ้น นู่นเขาไม่รอ ไปไกลแล้ว ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศหน่อย ไหน ๆ ได้มาจะได้รู้ว่า เออ เรามาเราไม่ได้ซ้ำกันนะ อันนี้เรามาที่ลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศนะคะ ก็ เดินไปเรื่อย ๆ คนก็เงียบแล้ว ข้างในนั้นจะเป็นเวทีมวยนะคะ เวทีมวย พากันหลงเข้าไปนึกว่าเป็น อ่า ที่ ที่ซื้อตั๋ว เอ่อ ดูหมอลำเนาะ หมอลำก็อยู่ อ่า ข้างหลังข้าง ๆ แล้วก็นี่ นี่ก็เวทีมวย ดึกแล้ว ดึกแล้ว ถ่าย ถ่าย ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อน ก็จะจบแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJaiไม่จิงโจ้นะคะ ไม่รู้จะหลงทางหรือเปล่าอีกเนี่ย ขากลับเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ